สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันกินไก่งวง ก็คือขอบคุณพระเจ้าของที่เนี่ยนะ แต่ว่าไม่ทำอะไรหรอก ทำไม่เป็นแต่โชคดีนะคะ
Yes, right in there. Sure.
คุณแตงคนใจดีเขาทำอาหารเยอะแยะเลยเขาชวนมาตอนนี้อยู่บ้านเขาเดี๋ยวพาดูนะคะ คุณแตงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าไหนมีอะไรบ้างคะ
อ่า ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เป็นวันกินไก่งวง แล้วก็จะมีกับข้าวเยอะแยะแล้วก็ชวนเพื่อนบ้าน แล้วก็ชวนเพื่อนที่สนิทมากินข้าวกันนะคะ เออ กับข้าวที่นี่แล้วก็
เริ่มจากไก่งวงดีไหม
เอออ่ะที่หลักๆ ที่หลักก็จะเป็นไก่งวงอ่ะตอนนี้ก็เริ่มเฉาะไปบ้างแล้วนะคะ
เหลือซีกหนึ่ง
เออ
อ่า
ประมาณเนี้ยค่ะไก่งวง
โอเค
แต่ขามันจะดำนิดนึง
อาหารทำเองทุกอย่างใช่ไหมคะ
ทำเองทุกอย่างนะคะ
อ่ามีอะไรอีก
อ่า อันนี้ก็จะเป็นเอ่อถั่ว ตัว นี้จะออกหวานเปรี้ยวแล้ว
Wait, wait a second.
ก็ ใส่มิ้นท์นิดนึง
Wait a second.
โอเคค่ะ
จะได้หอม
Okay, wait, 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 wait.
อร่อยแล้วก็จะเป็นเอ่อ
Just a little bit, okay?
อันนี้จะเป็นทอดมันนะคะทอดมันปู
Because you already had one.
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
That's it. No more now.
ทอดมัน หมูนะคะ
อือฮึ
อันนี้ก็จะเป็นลาซาน่า
โอ้โหน่ากินอ่ะ
เออ แล้วก็จะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ basic ก็คือจะ เป็น
Okay, that's it.
ผัก
ค่ะ โอเคค่ะ
ผักนะคะที่เราต้องมีนะคะ
Okay.
แล้วก็จะมีเค้ก
Okay, that's it. That's it.
ขนม
เอ่อ มีคุกกี้
เออ
แล้วก็จะมีพาย โอเค อู
อ่า เห็นอ้ยู่ เห็นอยู่
pumpkin pie
โอเคค่ะ
เออ
ด้านหลังมีอะไรนี่
มี แล้วก็จะมีพวกนิดอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ คือเราไม่ทำเยอะทำพอ อันนี้ก็จะเป็นข้าว
อือฮึข้าวผัด
นะคะ ใช่ เราจะ เอ่อในสไตล์แบบอินเดียหน่อยใส่แบบเออใส่เครื่องหอมลงไป
Now, did you make this?
อันนี้ก็คือจะเป็นเกรวี่
โอเคค่ะ
ก็จะเหมือนซุปละค่ะ เออ อันนี้เป็น mashed potato แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแฮมนะคะ
อือฮึ
เออ
โอเค
เนี่ยแหละค่ะที่หลักก็จะมีอยู่แค่นี้ละค่ะ
โอเค
เชิญมากินกันได้เลยบ๊ายบาย
เชิญมากินกันได้เลยบายสวัสดีค่ะ